Match. Chelsea.
จังหวะนี้เข้าสกัดหนักนะครับแต่ก็เป็นการเล่นแบบแฟร์ๆครับเข้าสกัดโดนบอลนะครับลูกออกข้างไป
มิโลสลาฟ โคลเซ่
มีตัวประกบเข้ามาครับแต่เขาเอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับมาแล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูยังคงเซฟได้อย่างสุดยอดครับ
มิโลสลาฟ โคลเซ่
นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
ธีรศิลป์แดงดา
เดยอง
เจมส์
คาเวิร์ดเลวิน คาเวิร์ดเลวิน
โคลเซ่
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับโอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ เอาละครับมงครับจังหวะนี้ ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ กดไม่ลงครับลูกนี้บอลสูงเกินไป เอาละครับมงขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายและก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
ฮูนันดุม เจมส์
ลูกนี้เชื่อมและเขาก็ยิงเลยครับเขาพยายามที่จะลองลุ้นประตูนะครับแต่บอลหลุดออกไปไกล
มิโลสลาฟ โคลเซ่
และช่วงนี้เฟอร์กิฟันได้เข้าสกัดหนักเลยครับ
คาเวิร์ดเลวิน
เอาละครับพวกเขาพยายามที่จะ จ่ายบอลออกไปทางริมเส้นนะครับ
โคลเซ่
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ โอ้เขายิงพลาดไปครับ
วินันดุม ธีรศิลป์แดงดา
พวกเขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
มิโลสลาฟโคลเซ่
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
เจมส์ วินันดุม
และจังหวะนี้ยิง โอ้โห รอดจากการเสียประตูไปนะครับผู้รักษาประตูเซฟได้ครับ บอลชนเสาครับ
เจมส์
และลูกนี้ยิงเลยครับ
ธีรศิลป์แดงดา
There will be at least 3 minutes of added time.
และผู้ตัดสินก็ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
ธีรศิลป์แดงดา
แม่ประสานงานต่อบอลและก็เป็นโอกาสลองส่งของเขา